สวัสดีครับผม บ้านสวน ณัฐธิญา มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาเข้าสวนครับ ก็เดี๋ยวผมสิอัปเดตทุเรียนปลูกใหม่ครับ บ่หลายต้นดอก อยู่ประมาณ 20 กว่าต้นครับ นี่ อันนี้ทุเรียนปลูกใหม่ ผมปลูกได้ประมาณ 2 อาทิตย์ มื้อนี้วันที่ 4 เนาะครับ นี่ อันนี้ 2 อาทิตย์ นี่ ยอดกะเดินแล้วครับ อันนี้ผมเอาจอกมาใส่ครับ ผมเอาจอกใส่แล้วก็ผมบ่ได้มุงสแลมครับ นี่ 2 อาทิตย์กะผมสังเกตเบิ่งมันกะยัง ใบมันก็ยังเขียวอยู่ เขียวดี เพราะว่าที่ผ่านมาก็บ่ค่อยมีแดดปานใด แล้วก็ฝนก็ตกดีครับ ยอดก็เริ่มมาละ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งหลุมไอ้เต้าอื่นนำครับ มา นี่ อันนี้เป็นจอก เอาขึ้นมาใส่ ผมเอาขึ้นมาใส่ดิบๆอะครับ บ่ได้อันตากแดด บ่ได้อันนั้นหยัง ก็คือเอาขึ้นมาแล้วก็มาใส่เลยครับ นี่ ยอดครับ ใบก็ยังสดชื่นอยู่ครับ ใบก็ยังบ่เหี่ยวบ่หยัง เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งหลายๆต้นครับ นี่ นี่ ก็ถือว่ายอดเดินดีครับ อันนี้เบิ่งครับ อันนี้แตกยอดใหม่ครับ อันนี้ครับ นี่ ของผมตัวนี้ผมบ่มีเวลา ผมบ่ทันได้เดินสปริงเกอร์ ผมก็เลยเอาท่อ PE มาใส่ก่อนครับ แล้วก็ใส่เป็นไอ้หัวสปริงเกอร์มินิ แต่ว่าไอ้หัวสปริงเกอร์ผมบ่ได้ใส่เด้อครับ ผมถอดออก นี่ ผมสิถอดออกเพื่อหยัง เพื่อน้ำ ให้น้ำมันพอครับ ให้น้ำมันพอ ให้น้ำมันได้หลายๆ เพราะว่าผม ส่วนตัวผม ผมว่าผมยกโคกขึ้นมาแล้วน้ำมันสิบ่ขังครับ คือถ้า แล้วก็ไอ้ยกโคกดินมันก็ร่วนอยู่แล้ว เอาน้ำใส่หลายแล้วก็ เดี๋ยวมันก็ซึมออกเองครับ มันสิเป็นน้ำบ่ขัง นี่ นี่ตัวนี้ นี่ ผมสิเอาจอกใส่ที่ผมปลูกใหม่อะทั้งเบิด ผมว่ามันดีกว่า แล้วก็คือจอกมันก็ พอมันอันนั้น พอมันโดนไปมันก็เป็นปุ๋ยให้เฮาพร้อมครับ แล้วก็มีธาตุอาหารค่อนข้างอันนั้น แต่ว่าอันนี้ผมใส่หลายไปหน่อยนึงครับ นี่ อันนี้ก็เริ่มมาแล้ว สังเกตเบิ่ง คือมันสิดีอยู่อย่างหนึ่งครับ ไอ้ประโยชน์นี่คือหญ้าแถวเนี้ยมันสิบ่ค่อยเกิดหลาย เพราะว่าแถวผมอะหญ้าค่อนข้างแฮงครับ หญ้าค่อนข้างแฮง แล้วก็ตัวผมเองผมก็บ่ค่อยมีเวลาพร้อม บ่ค่อยมีเวลาสิได้เข้ามาเบิ่งครับ เพราะว่ามันก็สวนก็ค่อนข้างสวนใหญ่ ก็คาเวียกหลายอย่างครับ แต่ความตั้งใจของผมอะที่มางวดนี้ผมว่าสิมาตัดทุเรียนครับ ตัดทุเรียนอยู่สวนหลังบ้าน สวนรอบข้างบ้านครับ ว่าก็มาแล้วก็เลยพอดีน้องเพิ่นอยากให้มาเฮ็ดไอ้ปั๊มให้ ก็เลยออกมา ผมก็เลยมา ก็เลยถือว่าโอกาสอัปเดตให้พี่ๆ ที่มีความอยากลองเฮ็ดเบิ่งแบบผมครับ ก็คือนี่ ผมสิใส่ เอาจอกมาใส่ครับ นี่ ยอด ถือว่าคุมหญ้าได้พร้อมครับ แล้วก็ถือว่าเป็นปุ๋ยไปในตัวพร้อม เพราะว่าถ้าโดนไปมันย่อยสลายไป มันก็ถือเป็นปุ๋ยของเฮาพร้อมครับ ถือว่าแตกดีอยู่ครับผม แตก ผมลองเฮ็ด อันนี้คือผมลองเฮ็ดเบิ่ง ถือว่าแตกทุกต้น ยอดเดินทุกต้น เพราะว่าระยะมันแค่ ผมปลูกไปแค่ 2 อาทิตย์เองครับ อันที่ผมปลูกใหม่นี่ก็สิอยู่ประมาณเกือบ 30 ต้นครับ อันนี้ที่ผมปลูกใหม่นี่ครับ นี่ ผู้ใดที่เคยเฮ็ดแบบผมแน่แล้วก็ ผมอยากขอคำแนะนำนำแหน่เด้อครับ ว่ามันมีผลดีหรือผลเสียจั่งใดแน่ เพราะว่าอันนี้ผมก็ ตอบตามตรงแหละว่าผมก็เพิ่งลองเฮ็ดเบิ่งครับ ผมก็เลยยังบ่มีความรู้เท่าใด แต่ว่า พี่ๆท่านใดที่ว่าเคยมาแล้ว แล้วก็มันมีปัญหาอิหยังแน่ หรือว่า เกิดข้อเสียอันใดแน่ ก็ซอยแนะนำผมมาแหน่เด้อครับผม ก็จั่งใดก็ ขอฝากติดตามแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ